ครับดำเลยครับ
นี่ปลาอะไร
ปลาเสียดครับปลาตาลังครับปลาเค็ม
โอ้ปลาเสียด
ปลาเค็มแดดเดียวปลาแดดเดียวครับบ่าวเต๋อ
ปลาสีเสียดปลาสีเสียด
ปลาซีเสียด
ปลาอันนี้ปลาอะไรครับนี่ ปลาลิ้นหมา โอ้กั้งตัวใหญ่มากเลย ข้าวแกงแอนนามีครบทุกหม้อ อืม สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจ้ามาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับผมอือฮึอ่ะฮะนะฮะ นี่ก็มาไกลนะครับไกลอีกแล้วครับ มาไกลจนถึงตลาดสดละไมครับคุณผู้ชมครับอืมบรรยากาศนะ ต้องไปดูครับ เนี่ย ตลาดสดละไมนะฮะ ไป อย่างเลาะพี่น้อง เลาะตลาดสดละไม นะครับมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับมาแวะ ซื้อหาแนวอยู่แนวกินนะครับ ปลาทอด โอ้นี่เป็นร้าน ขายอาหารที่แบบหม้อใหญ่ๆนะครับครบเลย มีแกงเหลือง มีแกงมีขนมหวานครับมีครบเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นร้านอาหารอีสาน ร้านอีสานครับอันนี้ร้านอีสานแต่คนทำนี่เป็นคนอีสานหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ ต้องไปถามครับ สวัสดีครับร้านอาหารอีสาน เป็นคนบ้านใดครับ
คนหนองคายครับ
กิ้วนะฮะข่อยคนนครพนมเด้อ
คนพิสัยซิตี้ครับ
นี่นะคนพิสัยวะ อันนี้เมืองนครพนมเลยครับผม คนอีสานเห็นกันครับพี่น้องครับดีใจครับไปไกลซ้ำได้ก็เห็นกันแม่ฮือ
ครับเป็นยังครับ
<laughs> คนอีสาน
บ้านไหนครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อืม
คนอีสานครับบ้านไหนเนาะครับ
ครับอยู่ ใช่ครับ
หนองคายเนาะ
น้องใครพอพูดมาคือถามดังใช่พี่น้อง อืม
มาขายของไก่เนาะครับ
อืม
ครับพี่น้องครับขายมืดมือเลยบ่ครับ
ไปจะเต้าฮอดตุ้มกว้างกัน
โอ้
มาพุ่มเพิ่นมาขายอยู่นี่จนเพิ่นเป็นเศรษฐีเลยได
ครับ บอก
เออ
นี่บ่าวเตอร์ครับผมเจอเมนูเด็ดเลยครับนี่
นี่ยัง
นี่
ส้มปลา
ปลายังครับวันนี้
ก็ส้มปลาสวายครับ
ส้มปลาสวายครับกินไหมอยากกินไหม
ฮะเอาแม่ถือไปไหม
เอาชุดหนึ่งครับ
ถือไปเบิ่งดู
นี่พี่น้องนี่
นะครับพี่น้อง
ส้มปลาสวายที่ตลาดสดละไมครับห้าสิบบาทครับพี่น้อง
แนวกิน บ่าวภูมิเพิ่นได้แล้วแนวกิน เพิ่นได้แนวกินอีกแล้วครับบ่าวภูมิครับ
นี่ครับ
ตาถึงไม่มีสมาธิเลย นะของอยู่ของกินมันหลายครับพี่น้องเอ้ยเออ นะ ร้านแม่บุญยอดนะครับสะอาดรสชาติอร่อยนะฮะ นะกับข้าวร้านแม่บุญยอดก็หลายอย่างนะครับ เนี่ยดูบ่าวภูมิใจมันกำลังซอกหา แนวเสียเอาใส่กระเป๋าไปกินแมลงนี่นะครับ คนไม่กินแรงมั้งเรากินเที่ยงเนาะ
เนี่ย
จะไปกินเที่ยง
มาเมื่อวานครับเมื่อวานวันนี้วันที่สองพรุ่งนี้กลับช่วงบ่ายๆครับ
โอ้ยดีใจได้เด้อ
ครับผม
ได้เห็นกันคนไกลได้เมื่อบ้านแน่บ่นี่
ก็ปีละเทื่อ ครับปีละเทื่อ
ป้าปีละเทื่อเลยเนาะ เอาเอาจังมีโอกาสได้พ้อกันได้เด้อ ครับผม คันถึกเลขสามสิบล้านงวดนี้สิเหมาเลย เหมาเครื่องบินมาเที่ยว เกาะสมุยอีกรอบนึง มากินน้ำพริกนี่แหละนะครับ โอ้อันนี้อยู่บ้านไหนครับนี่ สีเกตสีเกตคนสีเกตกันเองเนาะอ่า ไม่เกรงใจกันนะครับสีเกตกันเอง นะพี่น้องบรรยากาศ ภายในตลาดครับนี่ นะ ก็มีอาหารการกินนะ ครบถ้วนอยู่นะครบถ้วนครบถ้วน นี่ก็เป็น สลัดครับสลัด นี่เป็นข้าวแกงแอนนานะครับข้าวแกงแอนนา ก็มีข้าวแกงหลากหลาย นะทุกหม้อนะครับนี่ ข้าวแกงแอนนามีครบทุกหม้อ อืม ข้าวแกงน่าทานมาก อืมพี่น้อง ข้าวแกงแอนนานะ ภายในตลาดครับ เดินเลาะสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะได้มาแล้วก็ เดินเลาะสักหน่อยนะครับโอ้ย บ่พลาดเลยครับบักม่วงนะครับข้าวเหนียวมะม่วงนะที่แซ่บหลาย ผลไม้ผลไม้ ผัก ผักโอ้แม่ค้าเดี๋ยวออกกำลังกายครับ อันนี้เขียงหมูครับพี่น้อง เนื้อหมู ของกินในครัวเฮือนแหละครับแวะมา ตลาดสดละไม ไปไปให้มันทั่วซะเดี๋ยวมาละ เดินเบิ้งจังหน่อย นี่ก็มีอาหารทะเลบ้างนะครับ อาหารทะเลบ้างเล็กน้อย โอ้ยคุณยายขายของดีไหมคุณยาย ปลาอันนี้ปลาอะไรครับนี่
หมา
ปลาลิ้นหมา
ปลากระเบน
ปลากระเบนปลาลิ้นหมาปลากระเบนเนาะ กุ้งนะกั้ง ปู โอ้กั้งตัวใหญ่มากเลย นะครับพี่น้อง ข้างหลังนี่เป็นอาหารทะเล ก็มีกุ้ง
ดำๆนะครับ นี่นะครับ
ปลาแห้งปลาแห้งปลาแห้ง
กี่บาทนะ
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาท
อันนั้นปลาปลาอะไร
เราได้ปลาปลาโอใช่ไหมครับ เราได้ปลาโอไปต้อนรับ เอฟ ซี ครับ
โอ้
ตัวหนึ่ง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 
ปลาโอป่ะ
ปลาโอ
เอาเพื่อจะได้กินปลาโอปลาเฮ็ดซาซิมิป่ะ
เอาไปทำอะไรกินอร่อยครับ
แกงได้หลายอย่างครับทอดก็อร่อยครับ
กินแบบสดๆได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมไม่คาวใช่ไหม
สดๆนะครับ
ครับ
สดไม่ได้ครับ
ครับ
ไม่ดีครับ
อ๋อ
ทำแกงดีกว่าทอด
อ๋อครับนายที่ว่าแบบกินสดได้ไหมกินปลา
ปลาพวกมัน
ครับ
สดกว่านี้ครับ
อ๋อต้องสดกว่านี้เนาะ
ทะเลเลย
อันนี้กี่บาทนะเจ็ดสิบ
ปลาโอเจ็ดสิบบาท
โอ้ต้องทอดครับถึงจะอร่อย
ทอดเนาะทอดแกง
ทอดมันปลาทูนี่เนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้อันนี้นี่ปลาอะไร
ที่ปลาเสียดครับปลาตาลังครับปลาเค็ม
โอ้ปลาเสียด
แดดเดียวปลาแดดเดียวครับ
ปลาสีเสียดปลาสีเสียด
ปลาสีเสียด
โอ้ทอดใช่ไหมเอาไปทอดใช่ไหมนี่
ครับเจ็ดสิบบาทครับพ่อค้าครับมาช่วงกี่โมงของจะเยอะๆอีกครับ
ช่วงต้องตอนเช้าพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เช้า
อืม
เช้าครับนี่ครับเป็นตลาดสด
พี่น้อง
ที่หาดละไมครับพี่น้อง
เอาเจอกับบ่าวภูมิใจพากันเลาะตลาดสด
ครับเมนูปลาทูว่าปลาหลากหลายชนิดนะครับนี่
ปลาเนี่ยเต็มเลย
ที่ปลากุ้งก็น่าจะมีครับพี่น้องนี่ถ้ามาถึงดูนะปลาเตอครับ
ครับ
ปลาเสียดแห้งก็มีครับปลาเสียด
อันนี้ปลาปลาเสียดเนี่ยนี่
ใช่ครับปลาเสียดฮะ
ปลาเสียดเหมือนกันนี่เนี่ย
ปลาเสียดพี่น้องครับนี่
คือจังปลาตองเฮานะบ้านเฮานะ
เป็นแต้มเนาะครับเนาะ
เออมันจะมีแต้มแต้มมีนี่แม่นเลยปลาเสียด
ปลาเสียดปลาเสียดนี่กินซาซิมิได้ไหมครับหรือว่าได้หรือว่าต้องสดกว่านี้
สดกว่านี้ครับ
โอ้ครับ
แต่ที่นี้ไม่ปลาเสียดไม่ไม่ไม่กินสดไม่ดีครับ
มีปลาโอนี่เนาะพอพอใช้ได้แต่ต้องเป็นตัวใหญ่ๆเนาะปลาโอเนาะตัวใหญ่ๆสดๆเนาะ
ครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศตลาดอาหารทะเลสดที่
ครับผม
ละไมครับ
ตลาดสดละไม
นี่ก็ปลาเสียดนะครับเนาะ
ปลาเสียดปลาเค็มนี่เป็นปลาเค็มครับ
โอ้ครับพี่น้อง
ไม่เค็มไม่มากครับ
นี่ปลาดุกปลาดุกตลาดละไมครับพี่น้องครับ ก็แวะกันได้นะครับพี่น้องนะ ทันได้มาหรอกวะทันได้มานะครับไก่หมูนะครับพี่น้องเอาสั้นๆละครับพี่น้องครับบ่าวเต๋อเลาะเสาะแซบนะครับพาพี่น้องมาเลาะตลาดสดละไมนะครับพี่น้องแวะซื้อแนวกินได้ปลาโอไปต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ไหมเพิ่นต้อนหาต้อนรับอยู่นะครับเดี๋ยวสิไปหาเพื่อนนั่นแหละนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับกด subscribe ใส่กระดิ่งช่องบ่าวเต๋อเลาะเสาะแซบนะครับเอาไว้ด้วยนะครับเราค่อยพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเรามีโอกาสได้มาที่นี่อีกนะครับนะโอเคครับพี่น้องจังพ้อกันใหม่นะครับเด้อบ่าวเต๋อขอลาไว้ด้วยผู้สาวนี่นะครับประลงบงเบงจวด